พี่เคยออร่าให้กันไหมคะ
<laughs> พวกพี่มีอะไรล่าสุดกันตอนไหนคะ
เมื่อกี้แหละมั้ง
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม เตือนแล้วนะ อีอี Fararim Story
สวัสดีครัับวันนี้ก็กลับมาพบกับฟิล์มแล้วก็พี่บิ๊กอีกแล้วนะครับ
สวัสดีคร บ วันนี้เราจะมาตอบคำถาม Q&A
เย
เย้ซึ่งคำถามทั้งหมดนะครับที่เราได้
้
list มานะครับมีประมาณ 20 คำถามที่คิดว่าเฮ้ยว้าวเราไปคำถามข้อแรกกันดีกว่าของคุณทิพย์ธิดาถามว่าพี่สองคนพบกันได้ยังไงแล้วใครจีบใครก่อนมีวิธีจีบยังไง
ก็เจอกันครั้งแรกนะครับใน Facebook พี่บิ๊กเนี่ยมากดรัวไลค์ฟิล์มใน Facebook เลยฟิล์มก็รอว่าทำไมแบบไม่ทักมาฟิล์มก็เลยทักไปก่อนอันนี้ฟิล์มก็เลยไม่รู้ว่าฟิล์มเป็นคนจีบก่อนหรือเปล่า
ใช่เธอจีบก่อนเพราะว่าเธอเป็นคนทักเขามาก่อน
ไม่แต่เธอเป็นคนมากดไลค์เขาก่อนนะ
ไม่เกี่ยวคนทักก่อนคนไหนคือคนจีบ
ก็เธอมากดไลค์เขาก่อนนะคนทักก่อนคือเป็นคนจีบก่อนใช่ไหมทุกคนอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้ให้ทุกคนบอกแล้วกันว่าตกลงคนทักก่อนจีบก่อนหรือว่าคนไลค์ก่อนเป็นคนจีบก่อนกันแน่คำถามข้อที่2นะครับจากคุณวิภาดาศรีสังนะครับถามว่าพี่สองคนอายุเท่าไหร่กันคะ
โอเค ตอนนี้นะครับฟิล์ม 23 แล้วก็วันที่ 11 ตุลาคมนี้ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นี้นะครับก็อายุ 24 แล้ว
สำหรับพี่บิ๊กนะครับพี่บิ๊กตอนนี้อายุ 29 ครับผมแล้วก็อีกไม่กี่วันนี้ก็คือวันที่ 13 ก็จะ 30 แล้ว
แก่แล้วทุกคน
เลข 3 แล้วแต่หน้าได้ขนาดนี้ก็ โอเคปะ นะ <laughs> ไปข้อต่อไป
หลงตัวเองว่า
ไปข้อต่อไป
จากวิวรปัญญานะครับพี่ทั้งสองคนเป็นคนจังหวัดไหนคะที่ไหนคะฟิล์มเป็นคนที่นนทบุรีนะครับเป็นคนจังหวัดนนท์ต้องบอกก่อนว่าบ้านฟิล์มเนี่ยอยู่คาบเกี่ยวระหว่างนนท์กับกรุงเทพนะครับแถวบ้านฟิล์มก็เลยเรียกว่าถนนกรุงเทพนนท์
เป็นลูกครึ่ง
เป็นลูกครึ่ง
กรุงเทพนนท์ พี่บิ๊กเป็นคนใต้โดยกำเนิดครับผมอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็มาอยู่ที่กรุงเทพ
ขอภาษาใต้หนึ่งแมท
เฮ้ยไม่รู้แรงเลยไปข้อต่อไปกันเถอะ
ข้อต่อไปนะครับจากอลิสาพี่สองคนชอบสัตว์อะไรจริงๆฟิล์มเป็นคนที่ชอบสัตว์ทุกชนิดเลยนะไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่
เห็ดเป็นตัดด้วยเหรอไม่เกี่ยว
<laughs> มันคล้องกันเฉยๆก็คือชอบสัตว์ทุกชนิดนะครับแต่ว่าถ้าชอบมากที่สุดเนี่ยจะเป็นปลาซึ่งปลาที่ชอบมากที่สุดก็คือปลาทะเลนะครับซึ่งตอนนี้ก็เลี้ยงอยู่ที่ห้อง
อ๋อ สำหรับพี่บิ๊กนะครับพี่บิ๊กชอบสัตว์ทุกชนิดเลยแต่ถ้าชอบเป็นพิเศษก็จะเป็นพวกหมาแมวแล้วก็ปลา
ซึ่งตัวเนี้ยก็เพิ่งได้มาเนี่ยเพิ่งเก็บมาเลี้ยงนะครับเพราะว่ามันโดนทิ้งและทีนี้ก็เลยสงสารก็เลยเอามาเลี้ยงนะครับ
สนมาก
ยังไม่มีชื่อเลยยังตั้งชื่อไม่ได้เลย
ปากเหม็นด้วย ไปข้อต่อไป
พี่สองคนชอบกินอะไรคะ
<laughs> ไม่ใช่อ่านไม่จบเลย
อ๋อมีวงเล็บมีวงเล็บขอผลไม้นะคะอีชอบกินแตงโมสับปะรดฝรั่งแล้วก็มะม่วงเปรี้ยวแบบจิ้มพริกเกลือแบบแซ่บๆเนี่ยพูดแล้วเปรี้ยวปากเลย
พี่ฟิล์มเขาจะชอบกินถั่วเขียวมากเลยกินถั่วเขียวต้มน้ำตาลโคตรชอบเลยเป็นแบบของโปรด
ถั่วเขียวไม่ใช่ผลไม้
เอาเหรอ <laughs> ของพี่บิ๊กนะครับชอบผลไม้อะไรเหรอพี่บิ๊กชอบทุเรียนทุเรียนอร่อยมากยิ่งเละๆยิ่งอร่อยแล้วก็มังคุดกินคู่กันไม่มีทางที่จะร้อนในไปข้อต่อไปนะครับจากคุณเจษพิมพ์มาบอกว่ายอด sub ขึ้นเร็วมากขอให้ถึงแสน sub เร็วๆเพราะติดตามน้องมานานรอบนี้คือปัง
ขอบคุณครับ
รอคลิปที่ทำให้ยิ้มได้อีกนะรออยู่เด้อสำหรับ Q&A นะครับถามว่าทำไมถึงชื่อช่องว่า Fararim Story
ต้องบอกก่อนว่า Fararim Story เนี่ยมาจากชื่อฟิล์มเองนะครับฟิล์มแล้วฟิล์มก็เอามาแบบแยกตัวอักษรของฟิล์มเองแบบเป็นฟาราริมอะไรอย่างเงี้ยคือที่แรกจะชื่อว่า Big Film Channel แล้วทีนี้แบบว่าลองไปแบบ search ในเน็ตแล้วตัวหนังสือมันเรียงกันรวมผลตัวเลขเนี่ยมันไม่ค่อยดีก็เลยแบบเปลี่ยนมาเป็น Fararim Story ซึ่งรวมแล้วมันก็โอเค
ไม่ค่อยเชื่อเรื่องดวงเลยเนาะ
ไม่ค่อยเชื่อเรื่องดวงเลย
คำถามข้อต่อไปนะครับจะเป็นคำถามจาก foreigner คุณลูน่าถามว่า who said I love you first ใครเป็นคนพูดคำว่ารักคนแรก
ฟิล์มจำได้เลยเหตุการณ์นี้ฟิล์มเป็นคนพูดรักพี่บิ๊กก่อนในร้านข้าวมันไก่ตอนนั้นเพิ่งเจอกันแรกๆยังไม่รู้เลยว่าคบกันหรือยังน่าจะคุยกันอยู่เนาะใช่ปะ
น่าจะใช่น่าจะคุยกันอยู่แล้วก็แบบตอนดึกแล้วก็เลยไปกินข้าวมันไก่กัน
แล้วทีนี้ฟิล์มก็เลยแบบกินข้าวมันไก่ไปแล้วก็นึกอะไรไม่รู้ก็เลยพิมพ์ไปหาพี่บิ๊กว่ารักนะแล้วพี่บิ๊กเขาก็ตอบมาว่ารักมากกว่า
เขิน
<laughs> ตอนนั้นฟิล์มก็แบบว่าเขินตัวบิดเลยซึ่งไม่ได้แบบมีอาการเขินอะไรแบบนี้นานแล้วตอนนั้นเป็นอะไรที่จำได้เลย
<laughs> หูแดงหน้าแดงมาข้อต่อไปนะครับ
จากสุพัชชานะครับพ่อแม่เต็มใจให้คบกันไหมคะเต็มใจนะครับต้องบอกก่อนว่าฟิล์มเป็นลูกคนเดียวแล้วแม่จะค่อนข้างเป็นห่วงคนนี้จะเป็นไงคนนี้จะโอเคไหมจะอะไรไหมแม่ก็จะเป็นห่วงมากแต่ก็ไม่เคยกีดกันนะครับ feel ประมาณแบบช่วยดูมากกว่า
สำหรับของพี่บิ๊กนะครับพี่บิ๊กก็จะเป็นลูกคนจีนซึ่งก็น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะว่าลูกคนจีนเป็นยังไงส่วนใหญ่นะครับก็จะกีดกันแต่จะมีส่วนน้อยที่จะเข้าใจเหมือนครอบครัวพี่บิ๊กนะครับที่สำคัญคือพี่บิ๊กเป็นลูกคนจีนและคนโตด้วยคิดดูดิว่าต้องสู้ขนาดไหนถึงจะแบบทำให้ที่บ้านยอมรับได้แต่ตอนนี้ก็คือยอมรับเรียบร้อยแล้วครับเลยเนี่ยฟิล์มก็เป็นคนแรกที่พาไปเปิดตัวกับที่บ้าน
ตอนที่ฟิล์มไปเนี่ยคือแบบเก่งมากเพราะว่าพี่บิ๊กเนี่ยเป็นคนจีนใช่ไหมแล้วคนจีนเขาจะเป็นแบบว่าคนรู้จักเยอะญาติเยอะอะไรเงี้ยแล้วตอนฟิล์มไปคือเป็นวันรวมญาติพอดีก็คือฟิล์มเป็นคนแรกที่พาไปเปิดตัวที่บ้าน <laughs> เก่งมากตอนนั้นแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีหม่าม้าพี่บิ๊กน่ารักมากครอบครัวพี่บิ๊กน่ารัก
ของน้องนุ่งนุ่นเธอครับถามว่าอยากให้พี่ทั้งสองคนบอกนิยามความรักของพวกพี่ทั้งสองคนหน่อยค่ะ
สำหรับฟิล์มนะครับความรักคือความเข้าใจแล้วก็การให้โดยไม่ได้หวังผลตอบแทน
สำหรับพี่บิ๊กนะครับความรักของพี่บิ๊กก็คือการรักตัวเองก่อนรักตัวเองในความหมายของพี่บิ๊กไม่ได้หมายถึงการเห็นแก่ตัวนะครับการรักตัวเองนี่ก็คือการรักตัวเองจนมากพอที่จะแบ่งปันความรักของตัวเองไปให้ผู้อื่นได้ข้อต่อไป
จาก PNK นะครับที่สองคนคบกันมากี่ปีแล้วแล้วมีอะไรกันครั้งแรกตอนไหนที่ไหนด้วยนะครับ <laughs> คบกันวันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับ 12 พฤศจิกายนหน้าเนี้ยก็คือครบรอบ 2 ปีแล้ว แล้วก็มีอะไรกันครั้งแรกตอนไหนหลังจากที่คบกันได้ประมาณ หลังจากที่คุยดิเนาะ
ใช่หลังจากที่คุยกันได้ประมาณ1 เดือนแล้วก็ขอคบหลังจากขอคบเสร็จแล้วก็
<laughs> <laughs> แล้วก็มีอะไรกันที่ไหนก็คือที่ห้องนี้เลยนะครับ
ข้อต่อไปนะครับปิยนุชถามว่าพี่ฟิล์มคิดว่าพี่บิ๊กหื่นแค่ไหนหนูถามได้ใช่ไหมครับพี่ฟิล์ม
ถามว่าพี่บิ๊กหื่นแค่ไหนก็ให้ทุกคนดูจากในคลิปที่ผ่านมาเอาเองนะครับแล้วก็คิดเอาเอง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงข้อต่อไปนะครับจากสมายถามว่าพี่เคยออรัลให้กันไหมคะ
<laughs>
ปะข้ามดีกว่าคำถามข้อนี้คำถามข้อต่อไปนะครับจากคุณอากูลถามว่า
พวกพี่มีอะไรล่าสุดกันตอนไหนคะ
เมื่อกี้แหละมั้ง <laughs> ปะข้ามข้าม ข้อต่อไปจากคุณอดิสันถามว่าตกลงว่าคลิปใส่ชุดนักเรียนได้กันไหมคะ ขออนุญาตถามนะคะ
<laughs> ได้ไหม
อย่าถามไม่ได้ถามว่ากี่รอบดีกว่า <laughs> ไปข้อต่อไปจากคุณกัญญารัตน์นะครับถามว่าพวกพี่ชอบอะไรในตัวของกันและกันคะและชอบส่วนไหนบนร่างกายของกันและกัน
สำหรับฟิล์มนะครับชอบพี่บิ๊กตรงที่คนเราเนี่ยเวลาจะดูใครสักคนว่าเขารักเราไหมให้ดูตอนที่แบบเราลำบากช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ฟิล์มแบบว่ามีปัญหาในหลายๆด้านเลยปัญหาถาโถมเข้ามาใส่แบบเยอะแยะมากมายแต่พี่บิ๊กก็ไม่เคยจะทิ้งฟิล์มไปไหนแล้วก็อยู่ข้างๆฟิล์มตลอดคอยให้กำลังใจฟิล์มคอยพูดให้ฟิล์มมีแรงผลักดันนั่นแหละมันก็คือเป็นเหตุผลที่ทำให้ฟิล์มแบบรักแล้วก็ชอบพี่บิ๊กตรงนี้
<laughs> และชอบส่วนไหนบนร่างกายของกันและกัน
ชอบส่วนไหนก็น่าจะเป็นหน้าอก
ทำไมถึงชอบหน้าอก
ก็แบบมีกล้ามหน้าอกอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบเซ็กซี่ดีอะไรประมาณนี้
เลอ เลอเลอของพี่บิ๊กนะครับถามว่าชอบอะไรในตัวของน้องฟิล์มเหรอครับชอบความจริงใจจริงๆฟิล์มเป็นคนที่แบบคบใครแล้วแบบให้ใจเลยเขาไม่มีมาคิดเล็กคิดน้อยนู่นนี่นั่นแล้วก็เป็นคนน่ารักเป็นคนจิตใจดีนี่แหละครับก็เลยชอบ แล้วก็ชอบส่วนไหนบนร่างกายของน้องฟิล์มเหรอครับชอบตรงไหนใช้ปากอธิบายแทนได้ไหมอะ
คืออะไร
ไปข้อต่อไปดีกว่าจากเจเจเลิฟนะครับถามว่าสมมุติถ้าพี่บิ๊กเห็นพี่ฟิล์มอยู่กับผู้ชาย2ต่อ2พี่บิ๊กจะทำอะไรเป็นสิ่งแรกที่เห็นแล้วถ้าเป็นพี่ฟิล์มเห็นพี่บิ๊กอยู่กับผู้ชายพี่ฟิล์มจะทำอะไรเป็นสิ่งแรก
สำหรับฟิล์มก็คงต้องเดินเข้าไปถามก่อนว่าคนนี้คือใครมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยต่อให้เราจะรู้สึกแบบอุ๊ยใครวะในใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยมารยาทเราต้องไปถามเขาก่อนเพราะว่าเราจะเดินเข้าไปแล้วโวกเวกโวยวายมึงเอาใครมาอะไรอย่างงี้มันก็ไม่ได้
เป็นบ้าเหรอใจเย็นๆสำหรับพี่บิ๊กนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเราก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนว่าณตอนนั้นนะมันเป็นอะไรมันเป็นยังไง
<laughs>
หรือเขาอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้อย่าเพิ่งคิดไปก่อนค่อยๆเข้าไปถามค่อยๆพูดค่อยๆคุยสุดท้ายแล้วมันก็คงไม่มีอะไรหรอกครับต้องใช้ความใจเย็นไปข้อต่อไปสำหรับคำถามข้อนี้นะครับเป็นคำถามจากต่างชาตินะครับถามว่า every couple have their own problem how you guys manage to overcome all the problem and stay together until now
I'm not good at English พี่บิ๊ก help me <laughs>
คำถามข้อนี้นะครับเขาถามว่าทุกๆคู่นะครับมันก็ต้องมีปัญหาเข้ามาอยู่แล้ว แล้วพวกเราเนี่ยจัดการกับปัญหายังไงถึงสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหานี้ไปได้และยังคงอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้
สำหรับฟิล์มก็คือการพูดคุย การพูดคุยเป็นสิ่งสำคัญเลย
อันนี้ขอตอบเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะ I think the one important thing is about to talk to each other, and if we understand each other, we can hold a hand and go together and go through every problem that will happen in the future. คำถามข้อนี้นะครับจากกามิละถามว่าตอนที่เลิกกันแล้วอะไรทำให้ทั้งสองคนกลับมารักกันอีกครั้งข้อนี้อยากให้ตอบมากเพราะเผื่อลองใช้กับตัวเองบ้าง
แสดงว่าคนนี้เนี่ยติดตามเรามานานมาก เพราะว่าเขารู้ว่าเราเคยเลิกกัน อันนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับการติดตาม ก็สำหรับฟิล์มนะครับ อะไรที่ทำให้กลับมารักกันก็คือ 1 การพูดคุย การใช้เหตุผลสิ่งสำคัญเลยนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดพลาด อยู่ที่ว่าเราเนี่ยรักกันมากพอแล้วจะสามารถให้อภัยและจับมือก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้หรือเปล่า
โอ้
<laughs>
สำหรับบิ๊กนะครับถามว่าอะไรที่ทำให้เราสองคนกลับมาคบกันคำตอบง่ายๆเลยนะครับก็ถ้าใจมันยังรักอะมันก็เท่านั้นปะ
ข้อต่อไป
ข้อต่อไปนะครับจากคุณ PK นะครับอยากถามพี่ๆว่ามีความคิดเห็นยังไงกับการที่สังคมส่วนมากยังไม่เปิดรับเพศที่3และยังมีการมองเหยียดหรือยังมีการบูลลี่อยู่และยังมีอีกหลายครอบครัวที่ยังไม่เปิดรับเรื่องแบบนี้ปลอชอบพี่สองคนมากค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับน้องน้องคิดเห็นว่ายังไง
สำหรับฟิล์มนะครับ การบูลลี่มันเป็นอะไรที่แบบมันมีมาตลอด ตอนนี้ในสังคมปัจจุบันมันก็ยังมีอยู่ การที่ฟิล์มทำ YouTube เนี่ย ก็ยังมีคนที่เข้ามาด่าฟิล์มมาบูลลี่ฟิล์มมันก็มี แต่ว่าฟิล์มเลือกที่จะไม่สนใจ เพราะว่าฟิล์มรู้ตัวเองดีว่าฟิล์มไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน และสิ่งที่ฟิล์มทำมันก็ไม่ได้ผิด และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ฟิล์มอยากจะบอกกับทุกๆคนว่าเราเป็นเพศที่3นะครับ ในบรรดาเพศที่3เนี่ย ถ้าฟิล์มพูดในความเป็นจริงก็คือยังมีการบูลลี่กันเองอยู่เลย ถ้าเราอยากให้สังคมยอมรับเราได้เนี่ย อันดับแรกฟิล์มอยากให้เราเลิกบูลลี่กันและรักกันให้มากขึ้นกว่านี้ก่อน
สำหรับพี่บิ๊กนะครับพี่บิ๊กมองสิ่งสำคัญเลยสำหรับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทัศนคติเป็นตัวกำหนดความคิดของทุกๆคนเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมเรื่องของการเหยียดการบูลลี่เรื่องของการยอมรับต่างๆถ้าหากทุกคนมีทัศนคติที่ดีซึ่งกันและกันแล้วการบูลลี่มันก็ไม่เกิดการที่ดูถูกเหยียดหยามมันก็จะไม่มี ส่วนในเรื่องของครอบครัวอันนี้ก็ต้องแล้วแต่วัฒนธรรมของแต่ละคนแต่ละครอบครัวในแต่ละที่ด้วยการที่จะทำให้เขายอมรับได้บางครั้งต้องใช้เวลาอย่างเช่นพี่บิ๊กก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันกว่าที่จะทำให้ครอบครัวยอมรับได้ในสิ่งที่เราเป็นพูดง่ายๆก็คือพิสูจน์ตัวเอง
สำหรับข้อต่อไปนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วมี 2 คำถามนะครับ 2 ข้อฟิล์มขออ่านข้อที่ 2 ก่อนนะ สถานที่ที่ชอบและอยากไปกันมากที่สุดคือที่ไหนคะ เพราะอะไรสำหรับฟิล์มนะครับก็อยากไปญี่ปุ่น ปารีสแล้วก็มาลดีฟนะครับ เพราะว่าฟิล์มเป็นคนที่ชอบทะเลมาก
สำหรับพี่บิ๊กนะครับพี่บิ๊กก็อยากไปญี่ปุ่นเหมือนกันอีกที่หนึ่งก็จะเป็นอิตาลีทำไมถึงอยากไปอิตาลีอยากไปเวนิสเพราะว่าอีกไม่นานมันก็จะจมอยู่ใต้ทะเลแล้ว ก็เลยอยากไปเร็วๆแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือมาลดีฟอยากไปดำน้ำ
เนาะอยากไปดำน้ำวันแรกที่เจอกันสถานที่แรกที่พบกันเสื้อผ้าที่ใส่ในวันนั้น อาหารที่ทานด้วยกันมื้อแรกจำของกันและกันได้ไหมคะ
จำได้
วันนั้นเนี่ยพี่บิ๊กเนี่ยใส่เสื้อสีฟ้า เอ้ยเอ้ยอันนั้นเขา
ผิดแล้วน้องใส่เสื้อสีฟ้า
พี่บิ๊กเนี่ยใส่เสื้อยีนนะครับ แล้วก็ใส่กางเกงยีนแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบ เสื้อข้างในน่าจะเป็นสีขาวจำได้ประมาณนี้
ส่วนของน้องก็ใส่เสื้อสีฟ้ากางเกงสีขาววันนั้นสะพายกระเป๋ามาเปล่าวะคุ้นๆเหมือนจะสะพายกระเป๋าสีดำ
จำไม่ได้จำไม่ได้
จำไม่ได้
จำตัวเองไม่ได้ ส่วนข้อที่เหลือนะครับ ถ้าใครอยากรู้เนี่ย เดือนหน้าฟิล์มกับพี่บิ๊กเนี่ยจะครบรอบแล้ว รอดูคลิปในเดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับคลิปนี้ฟิล์มก็ขอจบ Q&A คลิปแรกเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และก็กดกระดิ่ง
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เนี่ยวันนี้ก็ฉลองก่อนครบรอบ
อะไรนะ
ไปฉลองก่อนครบรอบ ไปฉลองก่อนครบรอบ
อีกแล้วเหรอ
ไปนางงามอยู่ข้างนอกเราไปข้างในกันดีกว่าบ๊ายบาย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 